อ้าวหันหน้ามาหน่อยครับ
ป้า
นี่
ป้า ป้า ป้า
วันนี้มารถตู้ครับ วันนี้เอาเซเว่นมาส่งครับ เอาหยิบไปสิคะ
ปลา
ให้อาหารปลาเหรอคะ
ตาย
ปลาตายโอ้โห วันนี้จะทำอะไรกันคะอีเซเว่นนะเออจะระวังให้ดีค่ะ โอ้โห
ไม่
ไม่ อันนี้ทำอะไรคะเนี่ย
ไอฉีกขนม
จีขนมปังเหรอคะ
ให้ฉีก
โอ้โหปลามากันเต็มเลยเนี่ยแล้วจะวงจะวามา
เลี้ยวเลี้ยวเลย ไปตรงนู้นไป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 
เออ
ไปสักครู่นะ
เออ
อ่
โอ้โห
ไปกินกิน โอ้เรียกว่าเป็น ยาย
โอ้ยเจ้ามันจะเป็นเดีย
เอากันนะโอเค กินกินเนี่ยเห็นไหมมันขยื่นกินแล้วมันกินหนูละ
โอ้ย
เนี่ยเห็นไหมมันกินหนูแล้ว
ห้ามอ่ะ ห้ามมา ตาอ่อนให้ พี่ดา
กินหรือเปล่าดู หรือเปล่า
กินแล้วกินแล้ว กินแล้ว
อ๋อกินแล้วเหรอลูก
ตาย
นี่ไงปลาตายอยู่นี่ นี่
ไหนแล้ว
นี่ไงนี่นี่ เอาไปใต้ถุนละตายปลาตาย
ไปไหน
เอาไปใต้ถุนละ
เหรอ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ ร้อนโอ้พี่ เหงื่อเหรอลูก นี่ร้อนพี่เนี่ยปลาหนาเนี่ย ร้อนนะร้อนเหงื่อแตก ร้อนนะลูก
มาเลย
โอ๊ยปลาตาย โอ๊ย ปลาตายแล้ว
อ๋อ
ตรงนี้กิน อ่า
เอา มากินหรอก
กินมันยังอ้าปากไม่กินหรอกไม่เห็นปลากินยังจ้ะ
แล้ว กินแล้ว
แล้ว กินแล้ว
ปล่อยไว้
โอ้โห ร้อนเหรอลูก โอ้โห
บีบี อียา อันนี้ ค่ะ
เออเลยอ่ะกินได้ยังกินได้ยังนี่เห็นไหม
จ้า กินแล้ว
กินยังคะ น่าหนูเห็นปลาตายยังน่ะ
ไม่ใช่ อะไร ไม่
มันตายแล้ว ตัวเล็กอ่ะมันอยู่กับตัวใหญ่
ไม่ ไม่อยาก ไม่อยากอ้าวอ้าวอ้าว
หนูระวังลื่นอย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นสไลด์ลง
ปลาแฮม
โอ้โห เปียกหมดแล้วยายเปียกหมดแล้ว
ตาตะกี้เห็นหนูไหม เฮ้ยตรงนู้นน่ะเห็นไหม